ก้องไล่แซงเดือดเพิ่ม 9 แต้ม ในศึกโมโตทูสนาม 4 ก้องสมเกียรติจันทรายอดนักบิดชาวไทย จากโครงการ Honda Race to the Dream สร้างผลงานสุดร้อนแรงอีกครั้ง จากการออกสตาร์ทกริดที่ 11 และลู่ไปถึงอันดับ 15 ก่อนจะไล่แซงเดือด 8 คัน ขึ้นคว้าท็อป 7 ในศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก รุ่นโมโตทู 2023 สนาม 4 รายการสแปนิชกรังด์ปรีซ์เมื่อช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา บวกแต้มสะสมเพิ่ม 9 คะแนน รั้งอันดับ 8 บนตารางแชมเปี้ยนชิพ หลังผ่านเกมสุดมันที่เซอร์กิโตเดอเฮเลส ประเทศสเปน ทำให้เจ้าก้องสมเกียรติจันทรายังคงเดินหน้า เก็บแต้มได้เป็นสนามที่ 4 ติดต่อกัน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันถัดไป ก้องสมเกียรติมีคิวแข่งขันในศึกโมโตทูระหว่างวันที่ 12-14 พฤษภาคมนี้ที่เลอมองเซอร์กิต ประเทศฝรั่งเศส ในรายการเฟรนช์กรังด์ปรีซ์